เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในสถานการณ์ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าสหรัฐเนี่ยเขาเลี่ยงหรือยกเลิก government shutdown ได้สำเร็จ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นแล้วก็ทองคำบ้าง เราลองมาดูกันค่ะว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันชี้ไปทางไหนได้บ้างนะคะ
ครับ คือประเด็นเรื่องเลี่ยง shutdown ได้เนี่ย มันน่าสนใจตรงที่ว่าเอ่อมันเหมือนเป็นการลดความไม่แน่นอนลงไปเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องนโยบาย ซึ่งปกติแล้วพอบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย การลงทุนมันก็จะเอ่อดูเป็นบวกมากขึ้น ที่เราเรียกกันว่า risk on นะครับ คือนักลงทุนจะกล้าเสี่ยงมากขึ้น
อ๋อ ค่ะค่ะ พอความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนมันลดลงบรรยากาศก็ดีขึ้น และอย่างนี้ผลกระทบแรก ๆ ที่เราน่าจะพอเห็นภาพได้เลยคืออะไรคะ โดยเฉพาะกับตลาดหุ้น
ครับสำหรับตลาดหุ้นเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะตอบรับในเชิงบวกนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มหุ้นที่เอ่อเขาเรียกว่ากลุ่มวัฏจักร cyclical อย่างเช่น กลุ่มอุตสาหกรรม การเงินหรือว่าสินค้าฟุ่มเฟือย แล้วก็รวมถึงหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กด้วยครับ
ทำไมต้องเป็นกลุ่มนี้ล่ะคะ มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษไหมเอ่ย
คือจุดที่น่าสนใจก็คือ หุ้นกลุ่มพวกเนี้ยครับ มันมักจะค่อนข้างอ่อนไหว หรือ sensitive กับมุมมองเศรษฐกิจ พอความไม่แน่นอนมันลดลงใช่ไหมครับ นักลงทุนก็จะมองว่า เอ๊ะ เศรษฐกิจน่าจะดีขึ้น เขาก็จะหันไปลงทุนในกลุ่มที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวหรือการเติบโตนี่แหละครับ ส่วนหุ้นขนาดกลางเล็กเนี่ยก็มักจะฟื้นตัวได้แรงกว่า อาจจะเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยตอนมีความกังวลเนี่ยหุ้นกลุ่มเนี้ยอาจจะโดนกดดันมามากกว่ากลุ่มอื่นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าพอความกลัวหายไป กลุ่มที่เคยโดนกดเยอะๆ ก็เด้งกลับได้แรงกว่า แล้วถ้าเรามองไปอีกฝั่งหนึ่งล่ะคะ สินทรัพย์ปลอดภัยที่คนมักจะนึกถึงกัน อย่างทองคำสถานการณ์น่าจะตรงกันข้ามไหมคะ
ใช่ครับ โดยทั่วไปก็เป็นแบบนั้น คือความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยมันมักจะลดลง ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำมีแนวโน้มเอ่อพักฐาน หรืออาจจะย่อตัวลงได้ในระยะสั้นๆนะครับ แต่ต้องบอกว่าบทบาทของทองคำในแง่ของการป้องกันความเสี่ยงเชิงโครงสร้าง หรือในระยะยาวเนี่ยมันก็ยังคงอยู่นะครับ ทีนี้ระดับการปรับตัวลงของทองคำเนี่ยมันจะมากน้อยแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นด้วยครับ โดยเฉพาะเงื่อนไขของข้อตกลงงบประมาณที่ออกมา รวมถึงภาพรวมเศรษฐกิจมหภาคตัวอื่น ๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นทิศทางดอกเบี้ย เงินเฟ้อ อัตราผลตอบแทนพันธบัตร หรือว่าค่าเงินดอลลาร์ พวกนี้มีผลหมดเลยครับ
อ๋อค่ะ แสดงว่าใช่ไม่ใช่แค่ข่าวพาดหัวว่าเลี่ยง shutdown ได้แล้ว เย่จบ แต่ต้องไปดูรายละเอียดข้างในด้วยว่าเขาตกลงกันยังไง เหมือนเคยได้ยินว่ามันมีรูปแบบของข้อตกลงที่ต่างกันด้วยใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้สั้นๆได้ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้สำคัญมาก คือถ้าข้อตกลงที่ออกมาเป็นแบบระยะยาวไปเลย อันนี้จะส่งผลบวกต่อหุ้นได้ชัดเจนกว่า แต่ถ้าเป็นแค่ข้อตกลงชั่วคราวที่เรียกว่า continuing resolution หรือ ซี อาร์ นะครับ ซึ่งมันเหมือนแค่ยืดเวลาออกไปก่อน โดยใช้งบประมาณเดิมไปพลางๆ เนี่ย ความเสี่ยงเรื่อง shutdown มันก็อาจจะกลับมาอีกในไม่กี่เดือนข้างหน้า ตลาดก็อาจจะได้ตอบรับดีเท่าแบบแรกครับ
อืม
แล้วก็ยังมีอีกแบบนะครับ คือถ้าข้อตกลงออกมาพร้อมกับการรัดเข็มขัดแบบจริงจัง หมายถึงมีการลดรายจ่ายภาครัฐเยอะๆ เนี่ย ผลกระทบอาจจะออกมาผสมผสานกันครับ คือบางทีอาจจะดีกับหุ้นบางกลุ่ม เช่นหุ้นเติบโต หรือหุ้นที่เป็น defensive หน่อย มากกว่าหุ้นวัฏจักร ถ้าตลาดมองว่าการรัดเข็มขัดเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจมันชะลอตัวลงนะครับ
โอ้ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะเนี่ยรายละเอียดพวกนี้ แล้วถ้ามองในมุมของนักลงทุนล่ะค่ะ พอจะมีแนวทางหรือเหมือนเป็น playbook คร่าวๆไหมคะว่าควรจะปรับตัวยังไงดี
ประเด็นสำคัญเลยนะครับ คือไม่ควรจะรีบไล่ราคาตามข่าวไปซะทีเดียว เพราะตลาดอาจจะรับรู้ไปบ้างแล้ว อาจจะพิจารณาเรื่องการทยอยลงทุนหรือ ดี ซี เอ คือค่อยๆ ซื้อไปเรื่อยๆ เพื่อเฉลี่ยต้นทุน หรืออาจจะแค่ปรับน้ำหนักการลงทุนในพอร์ตที่มีอยู่แล้วก็ได้ครับ ส่วนทองคำเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราถือไว้เพื่อรับมือความเสี่ยงเรื่อง shutdown นี้โดยเฉพาะ ก็อาจจะพิจารณาทยอยลดสัดส่วนลงมาบ้าง อย่างมีวินัยนะครับ แต่ก็ยังควรจะมีน้ำหนักคงเหลือไว้บ้าง เพื่อการกระจายความเสี่ยงโดยรวมอยู่ดี เช่น อาจจะสัก ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็แล้วแต่ระดับความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนครับ ควรจะมีการกระจายการลงทุนที่ดีระหว่างหุ้นกลุ่มต่างๆ ด้วย ทั้งกลุ่มที่อิงกับเศรษฐกิจวัฏจักร และกลุ่มที่เป็นแนวป้องกันความเสี่ยง defensive สำหรับคนที่เทรดระยะสั้นหน่อยก็อาจจะต้องจับตาสัญญาณขายทำกำไรเมื่อข่าวดีออก Sell on Fact โดยอาจจะสังเกตสัญญาณจากการกลับทิศของราคาทองคำเอง หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตร yield แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ครับ
ฟังดูแล้วการที่สหรัฐเลี่ยง shutdown ได้เนี่ย เหมือนเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ ยังมีเรื่องราวให้ต้องติดตามต่ออีกเยอะเลย
ใช่เลยครับ คือพอข่าวดีออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อจากนั้นคือ หนึ่ง. รายละเอียดของข้อตกลงงบประมาณที่ว่านี่แหละครับ ว่าเป็นแบบไหน ระยะเวลานานเท่าไหร่ มีเงื่อนไขอะไรแฝงอยู่หรือเปล่า สอง. คือสัญญาณจากธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดว่าจะมีมุมมองต่อทิศทางดอกเบี้ยยังไง ซึ่งอันนี้ก็จะสะท้อนผ่านยิวพันธบัตร โดยเฉพาะตัว สอง ปีกับ สิบ ปีที่ตลาดให้ความสำคัญ สาม. ก็คือการเคลื่อนไหวของดัชนีดอลลาร์หรือ ดี เอ็กซ์ วาย ครับ สี่. ข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญสำคัญที่จะทยอยประกาศออกมา ทั้งเงินเฟ้อทั้งตลาดแรงงาน ห้า. ก็คือระดับความผันผวนของตลาดที่วัดจาก VIX Index และ หก. อันนี้ก็น่าสนใจ คือกระแสเงินทุนหรือ Fund Flow ที่ไหลเข้าออกในกองทุน อี ที เอฟ ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็น อี ที เอฟ หุ้นกลุ่มวัฏจักร หรือ อี ที เอฟ ทองคำครับ
ค่ะ
เราต้องไม่ลืมว่าความเสี่ยงมันยังไม่ได้หมดไปซะทีเดียวนะครับ ข้อตกลงอาจจะเป็นแค่ระยะสั้นๆ ก็ได้ หรืออาจจะมีข้อมูลเศรษฐกิจตัวอื่นที่ออกมาเซอร์ไพรส์ตลาด หรือแม้แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันด้านภูมิรัฐศาสตร์อื่นๆ ก็อาจจะเข้ามาเปลี่ยนทิศทางตลาดได้เสมอครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ทำให้เห็นภาพรวมและปัจจัยที่ต้องจับตาชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ และนั่นก็คือภาพรวมจากข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์กันวันนี้นะคะ เกี่ยวกับผลกระทบของการที่สหรัฐอาจจะเลี่ยง Government Shutdown ได้ ข้อคิดสำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดกันต่อก็คือท่ามกลางข่าวสารรายวันที่มันอาจจะดูวุ่นวายผันผวนเนี่ย ปัจจัยพื้นฐานระยะยาวตัวไหน ที่เราในฐานะนักลงทุนไม่ควรจะละสายตาไปเลย แม้ว่าตลาดระยะสั้นมันจะแกว่งไปมาก็ตาม ถูกใจเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Nonstop Investment เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หุ้นสินทรัพย์น่าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ และหากคุณมีการลงทุนสินทรัพย์ใดที่น่าสนใจให้เรา Nonstop Investment นำมาเล่าให้ฟัง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ